สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยมีปลาซิวเนาะจ้า ปลาซิวสด แม่ปอยก็สิเอามาต้มส้มใส่ผักกะแยงเนาะจ้า แม่ปอยมีผักกะแยง แล้วก็ใบมะขามอ่อนเนาะจ้า ต้มแบบอีสานอีสานเนาะจ้า เป็นอาหารพื้นบ้านเนาะจ้า เม เมนูเฮ็ดกินง่ายง่ายเนาะจ้า นี่ นี่คือปลาซิวสดที่แม่ปอยได้มาเนาะจ้า จะเอาปลาซิวไปคั่วก่อนเลยจ้า ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเอาปลาซิวมาเอาไส้เอาหยังออกก่อนเนาะจ้า เพื่อจะตัดหัว ตัดหัวแล้วเอาไส้ออกจ้า จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ้า ถ้าบ่เอาออกนี่จะขมเนาะจ้า ปลาซิวที่ใช้ต้องเป็นปลาซิวสดจ้า ค่อยจะแซ่บเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปล้างทำความสะอาดเลยจ้า ซาวล้างในน้ำสะอาดเนาะจ้า สามรอบเพื่อล้างเอาความคาวแล้วก็ลดขมของไส้ปลาซิวออกเนาะจ้า นี่จ้ะสิได้เป็นแบบนี้ ปลาซิวมันจะตัวใหญ่ๆจ้ะ สดๆ ล้างอีกรอบจ้า ซาวๆคือเก่าจ้ะ นี่จ้ะ คั่วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยจะได้ ปลาซิวเป็นหน้าตาแบบนี้นะจ้า ต้มน้ำให้เดือดเลยจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วนะจ้า ใส่ ลงไปเลยจ้า ข่าอ่อน ตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็ ใบบักกูดนะจ้า ใส่ลงไปเลยฉีกก่อน ตอนนี้ฝนกำลังตกแฮงเลยจ้าตอนนี้ ใส่เกลือลงไปจ้า ปรุงรสก่อนจะเอาปลาซิวลงไปเด้อจ้า ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ตามผู้มักเลยจ้า แล้วก็น้ำปลา ปรุงรส ซิมเบิ่งว่านัวแล้วก็เอาปลาซิวลงไปเลยจ้า ใส่ใบบักขามอ่อนลงไปจ้า ใบบักขามอ่อนจะเฮ็ดให้มีรสส้มขึ้นมานะจ้า ปิดฝาไว้ให้เดือดนะจ้า จ้า ตอนนี้ เริ่มสุกแล้วจ้า ใส่ใบผักกะแยงลงไปจ้า เพิ่มความหอม ปิดฝาอีกรอบหนึ่งจ้า ปิดฝาไว้ประมาณจักสองนาทีก็พอ จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า ต้มส้มปลาซิวใส่ผักกะแยงนะจ้า ปิดไฟเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับต้มส้มปลาซิวนำกันนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ